โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำสาคูให้เด็กๆได้ทานกันอีกแล้วนะครับ หลังจากเมื่อมือกับฟีฟ่ากลับมาจากโรงเรียนบอกว่าอยากกินของหวานอร่อยๆและคนใจดีอย่างผมก็ต้องทำให้เด็กๆได้กินกันนะครับ อย่างแรกที่จะทำก็คือจะให้มือตั้งหม้อรอก่อนเลยนะครับ ส่วนผมกับเจ้านี่ตอนนี้ช่วยกันหั่นฟักทองเป็นชิ้นๆนะครับทุกคน และตอนนี้น้ำที่ต้มไว้ก็เดือดแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่สาคูต่อสำหรับวันนี้ผมใช้สาคู2สีก็คือสีเขียวกับสีขาวนะครับ และระหว่างที่ทำของหวานอยู่ถึงจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ว่าเห็นเด็กๆคนไหนวิ่งผ่านไปมาก็จะเรียกให้มากินด้วยเลยนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็มาหาเยอะแล้วเดี๋ยวผมจะเพิ่มความหอมด้วยแป้งเย็นทอสเอตรีมสีน้ำเงินสำหรับตัวนี้จะบอกว่ากลิ่นหอมสดชื่นมากๆใช้เสร็จแล้วความรู้สึกเหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆเลยครับและที่สำคัญระงับเหงื่อและกลิ่นกายได้ดีมากๆ ตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่บิ๊กซีแมคโครและร้านค้าทั่วไปทั่วประเทศครับ เด็กๆได้กลิ่นถึงกับต้องยกนิ้วเลยครับ มาดูที่สาคูของเราต่อนะครับ หลังจากที่ให้พี่สาวคนไปคนมาสักพักตอนนี้ก็จะได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะยกลงมาจากเตาแล้วนะครับ เห็นแบบนี้แล้วก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนเด็กๆที่รอไม่ไหวตอนนี้มากินรองท้องมันนึ่งกับแม่แล้วครับ น้ำที่เราทำเราจะเพิ่มความหอมด้วยใบเตย เวลานี้น้ำเดือดได้ที่แล้วเราก็จะใส่ใบเตยและฟักทองลงไปนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาลครับ ไม่ใส่คือไม่หวานและไม่อร่อยแน่นอนครับ ส่วนตอนนี้ชาโพรอไม่ไหวขออาสาเป็นคนปิดฝาหม้อสำหรับรอบนี้แล้วกันครับ ผ่านไป 15 นาทีตอนนี้ฟักทองสุกแล้วเราจะมาเพิ่มความกลมกล่อมด้วยน้ำกะทิกันนะครับทุกคน เสร็จแล้วต้มต่อคนไปคนมาอีก 5 นาที ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะสุกได้ที่แล้วนะครับ จะให้ฟีฟ่ากับน้องโซดาดมสักหน่อยนะครับว่าหอมไหมเด็กๆยกนิ้วให้แล้วแสดงว่าผ่านยกลงมาจากเตาเลยครับ จะบอกว่าเวลานี้ได้กลิ่นความหอมของใบเตยกับหน้าตาสาคูอร่อยอร่อยคือรอไม่ไหวแล้วครับมาตักใส่ถ้วยแล้วเราจะมาชิมกันนะครับ ตอนนี้ของหวานเรายังร้อนอยู่นะครับ แต่พอได้ชิมคำแรกเข้าไปถึงกับยกนิ้วเป็นรอบที่2เลยครับ ไม่รอช้าตอนนี้ผมจะมาตักให้กับเด็กๆก่อนแล้วนะครับ เพราะเด็กๆรอนานมากๆแล้ว พอได้ครบทุกคนแล้วจะขอตัวไปกินกันก่อนนะครับ มีใครสนใจมากินด้วยกันไหมครับ